มาตามเส้นทางถนนสายหลักนะครับ เมื่อ บอกว่าจะเป็นท่านนายแพทย์ไกรดาใหม่เป็นครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะเมื่อพิธีส่งน้ำเจ้าแม่มะลิกาเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับลานอนุสาวรีย์เจ้าแม่ครับทางทางด้านล่างนะครับ
คงจะเข้าสู่พิธีการของตังเรื่องของโดยกรรม ที่จะต้องได้กระทำมันมีอยู่ญาณพระเจื้องจันจุงได้สอดดันเล็งดูขอฮือได้ยินกับหูได้ดูกับตาว่ามีคนแต่ดีลีจึงได้ปารภซึ่งความดีและเต
ลูกจะขอไหว้ พระ คุณพระรัตเทศบาลแม่อายเรานี้จงอยู่ด้วยดี ชั่วกาลนานเถิด
ทำความดี ใจบริสุทธิ์ หยุดเข้า
ส้มปล่อยผสมยกอ่อยด้วยน้ำอบน้ำหอม